เอาละครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำการส่องสาวใน TikTok กันอีกแล้วครับผมเป็น อี พี ที่ ยี่สิบหกแล้วครับผมทุกคน ก็เราก็มาที่ อี พี กันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับผมเราจะมาดูกันว่า อี พี นี้จะมีสาวๆเด็ดๆแบบไหนให้เราชมกันบ้างนะครับผมถ้าใครอยากดูกันแล้วอย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดอ่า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 นั่นแหละโดยรวมดาวน์โหลด TikTok ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์แล้วไปโหลดกันได้นะครับทุกคนเออนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับผมไปฮะ โอ้ เปิดมาก็เจอของดีเลยครับทุกคน ไอ้เหี้ย เปิดมาก็เจอของดีเลย เพชรดีกรีซะด้วย <laughs> อืม นี่แหละที่ผมบอกคลิปก่อนอ่ะ นี่แหละ อันนี้แหละครับ เชดเดอร์ โคตรเท่สัตว์ กดไลค์เลยเฮียกดติดตามเลยครับผม กูชอบมากเลยว่ามึงดูดิ มีหน้า มีหน้าใครอยู่ในในนี้ก็ดูกันเองแล้วกัน เฮียกูจะติดคุกวะไม่ติดหรอก เออ ไปกันดีกว่า โอ้โห ผมไม่พูดอะไรเยอะเลย ผมมาถึงผมก็กดติดตามแล้วก็กดหัวใจเลยอะ ดี สิบเทคเลยเหรอวะ <laughs> ปวดเอวกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> โอเคครับผมก็น่ารักดีนะครับ กดตามพี่เขาได้นะครับผมไปฮะ
ไว้ต้องแกล้งเป็นชาย
แต่กูเห็นคลิปนี้หลายคลิปแล้วเปิดมาสวยกันทุกคน เออเรามาดูกัน
ตรี แต่ใจกูต้องทน
เป็นไง โอ้โห follow เลยละกัน <laughs> ของมันดีไม่ follow ได้ไงล่ะทุกคน เออ จากครูกับนักเรียนในวันนั้น อย่าบอกนะ <laughs> เรามาดูกันฮะ เป็นที่ผมคิดหรือเปล่า จนมาถึงวันนี้ ก็เป็นครูกับนักเรียนเหมือนเดิมอ้าว โถ่เหี้ยเป็นครูกับนักเรียนเหมือนเดิม เออ อ่า เรียบร้อย กูก็คิดไปไกลเลยนะเนี่ย เออ
หัวใจหนูว่ มันโคตรจะว่างพื้นที่เคียงข้างยัง
เนตรพรอำนาจ คนนี้ คนนี้ ผมว่าคนนี้แหละ
ไม่มีใครจับจองหัวใจ
คนนี้คือศิลปิน
หนูว่างถ้าพี่ก็ว่างอยากเดินข้างๆอยากให้พี่รีบจับจอง
น่ารักนะน่ารักเลยแหละนะครับผมเออต่อดีกว่านะครับอืม
ทุกคนวันนี้ขอมาเตือนเลยนะใครอะที่ทำแบบนี้
กลัวอีกแล้ว
ใส่เสื้อซ้ำอีกแล้วเสื้อ
โอ้โห ดีขี้เคี้ยเลย
ตัวเดิมอีกแล้วบ้านกูมีหม้อหุงข้าวค่ะ บ้านกูมีหม้อหุงข้าว
แรงนะ <coughs> แรงเลยแหละ นะครับ ก็แรงใส่มันนะเออ <laughs> ทำไมเรื่องกูไอสัตว์จะใส่เสื้อซ้ำเรื่องกูดิเออ มีปัญหาอะไรแล้วสักหมัดไหมมึงอ่ะ สักหมัดไหม
ก่อนที่ท่านจะดูชุดต่อไปเรามาดูฮุลาฮูปล่องหนนะฮะ
ไอสัตว์ถึงกับกลืนน้ำลายเลย
พี่น้องดูคุณหงีล่องหนพี่น้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ผมจะบรรยายพี่น้องฟัง
<laughs> ด ล่อนดีจัดจัด อะไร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 ล่อนดีอะไร ไม่ถึงแบบ ล่อนเอวดีเออไม่มีอะไรหรอก ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมวันนี้พี่ถึงใส่เสื้อตัวเดิม คือ กูถ่ายวันเดียวกันนะฮะโอเคจบนะอย่างที่ผมบอกนะครับต่อดีกว่า ดี ดี ว่าเลยกูด
ให้เอาใจแต่ใส่มา เจ็บให้อายเอา
เฮ้ย หน้าคุ้นๆว่ะใช่ปะวะ ทุกคนครับคนนี้ใช่ จอบในปัญญาเรนูป่ะทุกคนเออบักจอบจริงด้วยว่ะทุกคน
ใส่มา เจ็บแต่ห้อยแผลเก่าไอ้ก็ยังเย็บ ให้
แต่ผู้หญิงคนนี้ดีมากเลยนะทุกคนครับเจลิน
ใจแต่ใส่
ดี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  ดี
อยากล็อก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 อ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 ฝันว่าว่ามีคุณหมอมาเคาะประตู
เชโด ปายว่ะ คนนี้ปายเน็ตไอดอลทุกคนรู้จักอยู่แล้วล่ะ กด follow ไปเลยละกัน
ก๊อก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 อยากโดนบาทัดที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอเอา
กูชอบไอ้เหี้ย เท่ กวนดี อืม ดีทุกคนต่อเลยละกัน
Wait a damn minute. What?
ผมบอกแล้วผมไม่พูดอะไรเยอะผมกด follow ไปเลย นักเรียนญี่ปุ่นก็จี ไอ้เหี้ย นักเรียนญี่ปุ่นกับทุกคน โอ้โห สุดจัด อ้าวพี่แอนนี่อ๋อ ดีฮะแฟนพี่กาลินเนี่ยนี่กูเจออีกแล้ว ยูทูบเบอร์เนี่ยโอ้โหดีดีดีเอา follow ไปเลยละกัน
แม่จะคอยจะนานจะคอยไรวายโอ้นาที่ไอมาการทานะแม่น้ำมันนะกี่เปอร์เซ็นต์น้องไปหานะก็ได้เป็น
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเต้นหน้ารถแห่ครับ ดีจัดไอ้เหี้ย
ของเดียวมันอายก็สิวกะตาดอนที่อายมา
ดี ดีจัด ขอนอนสักหนึ่งซิงเกิล กูรู้สึกตรงนี้แม่งเล่นเท่จัดอะทุกคน เท่ว่ะไอ้เหี้ย follow ไปเลยละกันกูไม่สนละสุดยอด
ไปหาคนกูอยู่ฟ้ากูฟ้าเอามาปนนี่อายได้กินน้ำกันคนไทยดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยพี่แม่
ดี ดี ดีเอาไม่ใช่ ดี ดีจัด โอ้โห แถวไหนวะเนี่ยจะไปลองเต้นดูบ้าง โอ้โหคือคลักกันเลยนะฮะ สุดยอด อื้อหือ รู้ว่ากูมองอะไรมองหน้าเขาอย่างเดียวเออ follow แล้วนี่หว่า ทำไมกูเจออีกแล้ววะกูเจออีกแล้วกูเจอแต่คนมีคู่เนี่ยกูเบื่อชิบหายเจอทุกครั้งเลยเนี่ย ไม่ follow ได้ไงก็ follow ทุกคนละกูอะ
แฝดทิพย์เดี๋ยวดูนี่นะคะ ยังจะทิพย์อยู่ไหมคะ แฝดทิพย์เดี๋ยวดูนี่นะคะ ยังจะทิพย์
ทิปเหมือนเดิมแหละครับ แต่ก็ดีอืมว่าอะไรกู เอาแล้ว เรียบร้อย เกมไปเลย พูดจริงผมไม่พูดอะไรเยอะหรอกเปิดมาผมเอาเลย เอาจริงว่าถ้าให้กูเลือกนะ สามคนเนี้ย กูเอาหมดครับ ดีขนาดนี้ไม่เอาได้ยังไง Well girls อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห แนวนี้เยอะจริงๆฮะแอบถ่าย ดี
เฮ้ย ถามชื่อว่าแล้วเหรอ ฮะ
ถามกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอครับโอ้โห มีบ่าวแล้วบอกโอ้โห มึงกล้าถามตรงอย่างนี้เลยหรือไง อืมทำไมมึงไม่วิ่งไปบอกเขาเลยเลยไอ้ห่า กล้าถามเขาตรงๆอย่างนี้มึงก็วิ่งเข้าไปบอกเขาเลยแบบวิ่งเข้าไปแล้วแบบมีบ่าวยังเออ อะไรของผมเนี่ย เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ยี่สิบหกนะทุกคนก็จบง่ายดายมากเลยนะครับไม่รู้ว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่านะทุกคนชอบก็ได้ลงกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดกันได้นะครับแล้วใครชอบ คนไหนก็สามารถไป follow กันได้นะครับขออภัยนะครับผมไม่ได้บอก account หรือเครดิตอะไรอย่างนี้นะครับขออภัยจริงๆนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าก็ อี พี หน้าก็วันไหนดีอะ เราทำ TikTok ส่องสาว TikTok เนี่ยมาประมาณหลาย อี พี แล้วนะเพราะว่า เอาไว้ทำวันพุธนี่นะ ก็พรุ่งนี้ก็วันพุธนี่หว่าโอเคก็เดี๋ยวลงวันไหนเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะครับผมโอเคก็ทุกคนจะได้ดูเองนะฮะโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ก็ ก๊อปเขาอีกแล้วครับ
<laughs>